สวัสดีครับ ผมทนายกิตติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ได้รับอนุญาตว่าความทั่วราชอาณาจักรไทย และได้รับอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมแห่งสปป.ลาว ให้แปลกฎหมายภาษาลาวเป็นภาษาไทย ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดเลย ประเทศไทย ขอกระจายข่าวนี้ถึงพลเมืองบรรดาเผ่า ทั้งคนลาวและคนไทย วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับ เวลา 19:45 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยนะครับ ก็คือตามสัญญา คลิปนี้ผมจะพูดวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องเมียใหญ่จุดไฟเผาเมียน้อย เหตุเกิดที่ประเทศลาวนะครับ เหตุเกิดที่ประเทศลาว ทีนี้ทำไมในเมื่อว่าเหตุเกิดที่ประเทศลาวแล้วเนี่ยนะครับทำไมตอนต้นผมถึงพูดถึงพลเมืองไทยและพลเมืองลาวนะครับ คือมันเรื่องเกิดที่ประเทศลาวก็ต้องคุยให้กับพลเมืองลาวเข้าใจไม่ใช่นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือจุดประสงค์ของเพจนี้เนี่ยนะครับ หรือจุดประสงค์ของผมเนี่ยนะครับ ก็ต้องการที่เป็นการเปรียบเทียบกฎหมายระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวนะครับ แล้วก็คือมันก็จะเป็นเคสศึกษาด้วยว่าถ้าคนไทยไปทำผิดที่ลาวจะรับโทษแบบไหน เราก็ทำเผื่อไว้นะครับ ก็พูดถึงทั้งคนไทยทั้งคนลาวไปเลยให้รู้กันไว้นะครับ ทีนี้คือหลังจากที่ผมได้ติดตามสื่อเนี่ยนะครับ จากเดิมทีผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วเรื่องมันเป็นยังไง ผมก็ไม่ทราบนะครับ จาก Facebook ผมก็เห็นว่า เอ๊ะ คนลาวเขาพูดถึงเมียหลวง เมียน้อย เมียใหญ่ เมียน้อย อะไรประมาณนี้ ผมก็นึกว่าละครนะครับ ผมก็นึกว่ามันเป็นละคร ผมก็เลยไม่ได้สนใจนะครับ จนกระทั่งก็มีคนพูดถึงเรื่องจุดไฟเผากันอะไรกัน เอ๊ะ ผมก็เลยละครมันก็ไม่มีนะครับ ผมก็เลยเข้าไปดูในเพจนะครับ รู้สึกว่าเป็นเพจของเกี่ยวกับข่าวสดของประเทศลาวอะไรนี่แหละ ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็เข้าไปดู ผมก็เลยอ๋อ รู้ละว่ามันคืออะไรที่เขาพูดถึงกันนะครับ ทีนี้คือเราก็มาจะมาเข้าลึกนะ มาวิเคราะห์กันว่าความผิดนะครับ ความผิดของ เมียใหญ่ เมียน้อย หรือเมียหลวงเมียน้อย แล้วก็ผู้ชาย จะมีความผิดอะไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยตามสื่อเขาจะระบุชื่อไว้ว่าชื่ออะไรชื่อเล่นอะไรยังไงนะครับ แต่ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ ผมจะไม่พูดถึงชื่อนะครับ ผมก็จะใช้ศัพท์นามว่า เมียหลวงเมียน้อย แล้วก็ชู้ก็คือหมายถึงผู้ชาย เอางี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมเชื่อว่ามีนักกฎหมายหลายท่านแล้วล่ะ ที่วิเคราะห์ นะที่วิเคราะห์เกี่ยวกับคดีเนี้ยเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่านักกฎหมายของแต่ละท่านมุมมองก็ไม่เหมือนกัน มุมมองไม่เหมือนกันแน่นอนยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับ มุมมองไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทนาย ประเทศไทยเอง ระหว่างทนายด้วยกัน ก็มุมมองก็ไม่เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ก็คือพูดถึงว่ามุมมองของทนายไทยกับทนายลาวก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี ยังไงก็ไม่เหมือนกัน แม้แต่ไทยด้วยกันก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ก็คือนี่ครับ ประมวลกฎหมายอาญานะครับ ปี 2017 นะผมเคยพูดหลงไปทีเป็นปี 2517 ก็คือเราก็ชินกับพศของเราเนาะพศ 2517 แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นประมวลกฎหมายอาญาปี 2017 ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดนะครับที่มีการประกาศใช้และยังไม่มี ฉบับไหนขึ้นมานะครับ ทีนี้ นะ ระหว่างเมียหลวงเมียน้อยแล้วก็ชู้เนี่ยนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยเราจะจัดให้อยู่ในหมวดไหนเราไปดูก่อนนะครับ จะจัดให้อยู่เป็น ผู้บงการ ตัวการไหมผู้ปฏิบัติผู้ยุยงหรือผู้สมรู้ร่วมคิด นะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่มีตัวการ ไม่มีผู้ยุยงนะครับไม่มีผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับ แต่เป็นผู้ปฏิบัติด้วยกันทั้งคู่เลยทั้ง3คนเลยถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามมาตรา 28 นะครับตามมาตรา 28 เราก็จะจับ เอาประเด็นก่อนนะว่าระหว่างเมียน้อย กับผู้ชาย หรือชู้เนี่ยนะครับผิดอะไร นะครับ แน่นอนแล้วว่า นักกฎหมายของประเทศลาวเองเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันชัดเจน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่นักกฎหมายนะครับเป็นพลเมืองลาวเนี่ยก็ต้องรู้แล้วว่า ผิดเรื่องอะไรนะครับผิดเรื่องอะไร เดี๋ยวนะ ทีนี้คือเราก็จะมาอ้างอิงตัวบทกฎหมายนะครับ หมวดที่ 6 การกระทำผิดต่อสายผัวเมีย นะครับคือระหว่างเมียน้อยกับชู้เนี่ย จะมีปัญหาตรงนี้จะผิดตัวนี้แหละมาตรา247นะครับมาตรา247นะครับ ก็คือจำคุกนะตัดอิสรภาพ3เดือนถึง1ปี นะครับ3เดือนถึง1ปีนะครับ อันนี้คือ เมียน้อยก่อน3 เดือนถึง1 ปี นะครับตัดอิสรภาพ ชู้ล่ะนะครับก็เหมือนกันฮะ3 เดือนถึง1 ปีแต่ของผู้ชายจะมีเพิ่มนะครับของผู้ชายจะมีเพิ่ม ไม่ใช่ผิดเหมือนกับเมียน้อยไม่ใช่นะครับจะมีเพิ่มนะครับ จะมีเพิ่มไปเป็นมาตรา เดี๋ยวนะฮะ มาตรา263นะครับจะมีเพิ่มเป็นมาตรา263ผิดตัวนี้ด้วยนะครับผู้ชายผิดตัวนี้ด้วยเพราะอะไรฮะ เขาบอกว่าบุคคลใดหากได้ทารุณทางด้านร่างกาย นะฮะทางด้านร่างกายหรือจิตใจของแม่หญิง ด้วยการเตะตีหรืออะไรก็แล้วแต่บังคับให้ออกแรงนอกใจล่วงละเมิดทางเพศต่อแม่หญิง นอกใจเห็นไหมมันมีคำว่านอกใจด้วยนะครับ เนี่ยก็คือผู้ชายเนี่ยเขาก็จะผิดมาตรานี้ด้วยการทารุณแม่หญิง นะครับมาตรา263ก็คือตัดอิสรภาพ6 เดือนถึง3 ปีนะครับ247มันน้อยๆมันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ของผู้ชายต้องมาผิดมาตรา263ด้วยนะครับผิดมาตรา263ด้วยก็คือว่าเป็นการทำลายจิตใจครับเป็นการทำลายจิตใจ หรือนอกใจนอกใจก็คือแม่หญิงนะครับนอกใจแม่หญิงนะ ทีนี้ การลงโทษตามกฎหมายของ ประเทศลาวเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มโทษและการลดโทษนะครับการเพิ่มโทษและการลดโทษ ของผู้ชายเนี่ยนะครับ ผิดมาตรา263ที่ว่าจำคุก ตัดอิสรภาพ6 เดือนถึง3 ปีแล้วเนี่ยนะครับ เท่านี้เหรอ ผิดเท่านี้เองเหรอ ใช่ไหมฮะเพราะว่าเมียใหญ่นั้นท้องด้วยนะ ใช่ไหมครับท้องด้วยผิดเท่านี้เองเหรอไม่ใช่นะครับผิดมากกว่านี้นะครับ ผิดมากกว่านี้ ผิดมากกว่านี้ลงโทษมากกว่านี้นะครับต้องถูกลงโทษมากกว่านี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า มาตราไหนนะครับ ปึ๊บนี่ครับ263บวกกับมาตรา65วงเล็บอะไรฮะ65ข้อ9สาเหตุที่พาให้มีการเพิ่มความรับผิดชอบทางอาญาเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่คือสาเหตุ คือทาง ผู้ชายนะครับนอกจากผิดมาตรา247ก็คือเรื่องมีชู้นั่นแหละนะครับแล้วก็ต้องผิดมาตรา263ด้วยนะครับผิดมาตรา263ก็คือการทำร้ายจิตใจแม่หญิงนะครับหรือนอกใจนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มโทษตามมาตรา65ข้อ9คืออะไรฮะ การกระทำผิดที่พาให้มีผลสะท้อนอันหนักหน่วง ผลสะท้อนอันหนักหน่วงทีนี้คือนักกฎหมายบางท่านเนี่ยก็จะตีความกันแล้วว่า ไอ้ผลสะท้อนอันหนักหน่วงเนี่ยมันใช่เหรอ มันใช่เหรอมันใช่กรณีนี้เหรอฮะ ใช่นะครับ ผลสะท้อนอันหนักหน่วงใช่คดีนี้นะครับ ทำไมฮะคืออย่างนี้ คือประเทศลาวเนี่ยนะครับเขาให้ความสำคัญกับฮีตคองประเพณีนะครับ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องประเพณีอันดีงามของประเทศลาวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าการกระทำของผู้ชายนะครับจะต้องถูกเพิ่มโทษตามมาตรา 65 อันนี้คือในความคิดของผมนะครับในความคิดของผมเพราะอะไรฮะนี่ฮะการกระทำผิดที่พาให้มีผลสะท้อนอันหนักหน่วงต่อสังคมไงฮะ มีผลสะท้อนต่อสังคมเลยนะครับก็คือแน่นอนฮะถ้าเป็นสังคมยังไงก็หนักหน่วงแน่นอนนะครับไม่ใช่การหนักหน่วงแค่ทรัพย์สินนะครับไม่ใช่การหนักหน่วงแค่ทรัพย์สินนะครับ ต่อสังคมยังไงก็ต้องหนักหน่วงนะครับเป็นความผิดที่พาให้มีผลสะท้อนอันหนักหน่วงก็คือเป็นสาเหตุที่มีการเพิ่มโทษได้นะครับจากจำคุกแค่6เดือน3ปีเนี่ยนะครับศาลจะวางโทษสูงกว่านี้ ก็ได้ นะครับแต่ทีนี้คือก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับแต่ในมุมมองของผมเนี่ย ผู้ชายคนนี้ถูกเพิ่มโทษแน่นอนจำคุกแค่ขั้นต่ำ6เดือนเนี่ยไม่ใช่แล้วต้องมากกว่าเพราะมันต้องมีมาตราเพิ่มโทษ ผลสะท้อนอันหนักหน่วงนะครับ คือ อย่างที่บอกนะครับคือนักกฎหมายของแต่ละท่านมัน นักกฎหมายของแต่ละท่านไม่ว่าจะผมเองหรือจะเป็นของประเทศลาวเองเนี่ยมุมมองไม่เหมือนกันนะครับแต่นี่คือการตีความของผมเนี่ยคำว่าหนักหน่วงเนี่ยแน่นอนฮะ มันหนักหน่วงนอกเสียจากว่าเรื่องทรัพย์สินแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะต้องเป็นเรื่องที่ผลกระทบต่อสังคมด้วยนะครับแล้วก็ประเทศลาวนี้ก็คือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องประเพณีประเภทนี้นะฮะ ประเพณีประเภทนี้นะครับ อย่างประเทศไทยไม่มีครับกฎหมายอาญาที่เอาชู้การมีชู้กันเป็นมีความผิดทางกฎหมายอาญาไม่มีครับ ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่าอย่างของประเทศไทยเนี่ยก็คือเขาก็ให้ความสำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องประเพณีแบบนี้นะฮะแต่ว่ามันไม่มากเหมือนกับประเทศลาวประเทศลาวนี่ให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องประเพณีแบบนี้นะครับ ทีนี้โอเค ของเมียน้อยไปแล้วนะครับ ของผู้ชาย ไปแล้วนะครับทีนี้คือสำคัญก็คือเมียหลวงนี่แหละนะครับเมียหลวง เมียหลวงหรือเมียใหญ่ที่ว่าเอาน้ำมัน ไป สาดให้เมียน้อยแล้วก็จุดไฟเผา นะครับตามข่าวเป็นแบบนี้นะ คือจาก เท่านี้ฮะจากสาเหตุนี้นะครับ แค่มีการเอาน้ำมันราดเนี่ยแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือเห็นภาพว่าเมียหลวงอยู่โรงพยาบาลมีการพันผ้าก๊อตไว้รอบตัวนะครับมีการพันผ้าก๊อตไว้รอบตัวแน่นอนว่า คดีนี้ไม่เป็นความผิด ฆาตกรรม มาตรา188ไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งก่อน ไม่ใช่ความผิดมาตรา188นะครับ เพราะว่ายังไม่มีการฆาตกรรมยังไม่มีการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นคือว่าไอ้เรื่องมาตราฆาตกรรมนี่ตัดทิ้งได้เลย ไม่ใช่นะครับ ทีนี้คือถ้าไม่ใช่ตัวนี้แล้วไม่ใช่อะไรครับ ก็คือการจุดไฟเผาเนี่ยก็คือเป็นการทำร้ายร่างกาย นะครับการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับมาตรา194นะครับมาตรา194บุคคลใดเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บโดยเจตนา แน่นอน มันจะไม่ใช่เจตนาเป็นไปไม่ได้เพราะคุณเอาน้ำมันไปสาดเขายังไงมันเจตนาอยู่แล้วมันไม่ใช่ประมาทเลินเล่อ นะครับมันเจตนาเพราะฉะนั้นคือแน่นอนครับมาตรานี้194ก็คือพื้นๆก็คือปรับ ตัดอิสรภาพ6เดือนถึง3ปี นะครับการทำร้ายร่างกาย นะครับ6เดือนถึง3ปีถ้าทำร้ายร่างกายสาหัส บาดเจ็บสาหัสนะครับก็เพิ่มโทษไปแต่3ปีถึง7ปีนะครับ3ปีถึง7ปี ทีนี้คือทำให้พิการหรือไม่นะครับ เสียชีวิตในภายหลังผมว่าเสียชีวิตในภายหลังเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่าผมเห็นจากภาพแล้วเนี่ยคือไม่ใช่แน่นอนครับแล้วก็เท่าที่ทราบจากสื่อออนไลน์เนี่ยก็คือ น้ำมันเบนซินหรือแอสซังนะก็ประมาณครึ่งขวดน้ำหัวเสือ ขนาดกลางนะครับขนาดกลางการสาดไปมันสาดไม่หมดหรอกครับโดนไม่หมดหรอกครับการสาดไปก็ แบบยังไงอ่ะก็คือเราก็เอาน้ำเติมใส่แล้วก็คุณก็กระชอกกระชอกเอาอย่างเงี้ยมันจะไม่ไปทีเดียวเต็มไม่ใช่มันก็จะกระชอกกระชอกไปนะครับ มันไม่ใช่ว่าราดจากหัววืบลงมาเลยอย่างเงี้ยโอเคก็คือน้ำมันทั้งหมดมันก็จะอยู่ที่ตัวเราใช่ไหมครับแต่ทีนี้คือน้ำมันเนี่ยนะถ้า เมียหลวงเนี่ยนะเขาก็ฉอกสาดอย่างเงี้ยครับ กระชอกสาดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือน้ำก็ค่อยๆไปพึบๆมันก็โดนมั่งไม่โดนมั่งก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างว่านะครับอาจจะมีเสื้อผ้าหรือเปล่าเวลาจุดไฟปั๊บมันก็ติดเสื้อผ้าไปด้วยนะครับมันก็เลยเป็นไฟลุกขึ้นไปนะครับ การทำร้ายร่างกายของเมียหลวงแน่นอนฮะเมียหลวงทำร้ายร่างกายเมียน้อยแน่นอนนะครับ ก็คือมาตรา194นะครับก็คือมีการลงโทษ6เดือนถึง3ปีถ้าบาดเจ็บสาหัสก็3ปีถึง7ปีนะครับแต่ถ้าเสียชีวิตไหมหรือให้พิการไหมผมว่ายังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูต่อไป นะ ถ้าบังเอิญ ว่านะครับถ้าบังเอิญว่านะ เมียน้อย นะเกิดการแพ้ยาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นผลสะท้อนมาจาก ไฟไหม้ผลสะท้อนมาจากไฟไหม้ทำให้เสียชีวิตได้นะครับเผื่อไว้ก่อน ทำให้เสียชีวิตลงไปนะครับทีนี้คือทางเมียหลวงเนี่ยนะจากมาตรา194เนี่ยจะขยับขึ้นมาละ เพราะมีการเสียชีวิตไงแต่ว่าจะเป็นมาตรา194วรรคท้าย ไหมวรรคที่3นะครับ ไม่ใช่ ผมมองไม่ใช่วรรค3นะครับ ไม่ใช่วรรคไม่ใช่มาตรา194วรรค3แต่จะเป็นมาตรา190เป็นมาตรา190ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเราเข้าใจอยู่แล้วว่า ไอ้มาตรา190เนี่ยเขาพูดถึงการฆาตกรรมย้อนถือกระทบทางด้านจิตใจ นะครับ เพราะว่าถูกกระทบทางด้านจิตใจแน่นอนใช่ไหมครับก็คือ เมียหลวงเปิดเข้าไปเจอเมียน้อยอยู่ กับ ผัวตัวเองนะครับ กระทบทางด้านจิตใจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าจะเป็นมาตรา194วรรคที่3เลยก็เลยไม่ใช่ถ้ามีการเสียชีวิตนะก็เลยจะตัดออกมาเป็นมาตรา190นะครับตัดมาเป็นมาตรา190แทน ก็คือ3ปีถึง5ปีเหมือนเดิม นะครับโทษตามกฎหมายที่ลงไว้ก็ยังเหมือนเดิม3ปีถึง5ปี นะครับขั้นต่ำ3ปีนะครับทีนี้ เรามาดูการลงโทษ นะครับ อย่างของผู้ชายนั้นเนี่ยเขาถูกเพิ่มโทษ ใช่ไหมครับเขาถูกเพิ่มโทษไปเพราะว่าเป็นผลสะท้อนอันหนักหน่วงนะครับ มันเป็นผลสะท้อนอันหนักหน่วงต่อสังคมนะครับก็เลยถูกเพิ่มโทษไปทีนี้คือของเมียหลวงเนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่มโทษไหมเรามาดูกันนะครับ ของเมียหลวงเนี่ยนะมาตรา194นะ บวกมาตรา64ไม่ใช่เป็นการเพิ่มโทษนะเป็นการลดโทษ ทำไมเป็นการลดโทษเรามาดูตรงนี้นะครับ ผู้กระทำผิดเป็นผู้หญิงถือพาหรือคนท้องก็คือตามสื่อนั่นคือผู้หญิงท้องเมียหลวงเนี่ยท้องนะเป็นการสาเหตุให้มีการลดหย่อนความผิดทางอาญานะฮะตามมาตรา64ข้อ2นะครับ มาตรา64ข้อ2แล้วก็ตามมาตรา64ข้อ4ด้วยข้อ2แล้วก็ข้อ4ก็คือการกระทำผิดย้อนถึงแต่ต้องทางด้านจิตใจอย่างหนักหน่วงจึงบ่สามารถควบคุมสติไว้ได้ นะครับด้วยการกระทำอันบ่ถูกต้องตามด้านกฎหมายของผู้ถือเคราะห์ร้ายนะครับ ก็คือแน่นอนครับว่าก็คือถ้าเป็นผู้หญิงถ้าตั้งท้องอยู่เนี่ยนะครับ กับผู้หญิงปกติกับผู้หญิงที่ตั้งท้องเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรฮะจิตใจสภาพจิตใจเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับจะแตกต่างกันถ้าเป็นผู้หญิงปกติจิตใจจะเข้มแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่ตั้งท้องอยู่เนี่ยจิตใจเขาจะอ่อนแอลงไปหน่อยอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้คือมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ เป็นธรรมชาติของมนุษย์เพราะฉะนั้นก็คือว่าทางเมียหลวงเนี่ยเขาจะต้อง มีการลดโทษลงมาตามมาตรา64ข้อ2และข้อ4นะครับข้อ2และข้อ4 การลงโทษ การลงโทษเขาว่ายังไงนะครับตามมาตรา 78 นะครับ คือตามมาตรา 78 1 2 3 4มาตรา 78 วรรค 3เนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้ลดครึ่งหนึ่ง นะครับของโทษขั้นต่ำนะครับโทษขั้นต่ำที่เมียหลวงเขาได้รับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือเราคุยกันไว้ที่3ปีใช่ไหม3ปีถึง7ปีอันนี้ในกรณีที่สาหัสนะในกรณีที่สาหัสแต่ทีนี้คือการที่สาหัสหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูว่าดุลพินิจของศาลเนี่ยเขาจะมองว่า ความบาดเจ็บของเมียน้อยเนี่ยถึงขนาดสาหัสไหมนะครับเพราะผมยังไม่รู้ไงเห็นแต่ผ้าก๊อซพันรอบตัวนะครับเอาเป็นสาหัสก่อนแล้วกันนะครับ3ปีนะครับ3ปีแต่ทีนี้คือเมียหลวงเขาก็มีสิทธิ์ได้รับ ลดโทษลงมานะครับตามมาตรา64บวกมาตรา78นะครับ บวกมาตรา78ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็คือวรรค3เนี่ยเขาก็บอกว่าลดครึ่งหนึ่ง นะฮะ จาก3ปีเนี่ยก็เหลือปีครึ่ง เหลือปีครึ่งลดครึ่งหนึ่งนะฮะแต่นะครับแต่วรรค4ยังบอกอีกว่าในกรณีพิเศษเมื่อผู้กระทำผิดหากได้กระทำผิดเพื่อปกป้องสังคม ผมมองว่าเป็นการปกป้องสังคมนะครับเป็นการปกป้องสังคม ทีนี้เอาทำไมสังคมอ่ะ ก็ในเมื่อปกป้องศักดิ์ศรีของเขาเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของเขาเพื่ออะไรฮะมันเป็นสังคมที่ไม่ให้มีการ เขาเรียกว่าอะไร ประเทศลาวเนี่ยคือเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องประเพณีฮิตของประเพณีนะครับไม่ให้มีการชู้กันไม่ให้มีการอะไรกันเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้ามีการชู้กันเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการทำลายสังคมนะครับ ถือเป็นการทำลายสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่าในกรณีที่เมียหลวงเนี่ยเขาก็เลยเข้าวรรคสี่ก็คือในกรณีพิเศษ เมื่อผู้กระทำผิดหากได้กระทำผิดเพื่อปกป้องสังคม เนี่ยครับ ศาลลงโทษต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของโทษต่ำสุดที่กำหนดไว้ในมาตราที่เกี่ยวข้องของกฎหมายอาญาก็ได้ เพราะฉะนั้นคือ โดยหลัก ถ้ามีการ ลดโทษก็ลดโทษครึ่งหนึ่งก็คือจาก3ปีเหลือปีครึ่ง แต่ถ้าพูดถึงการกระทำเนี่ยเป็นการกระทำเพื่อปกป้องสังคมเนี่ยนะครับศาลจะลงต่ำกว่านี้ ก็ได้ นะครับศาลจะลงต่ำกว่านี้ ก็ได้นะครับทีนี้คือพอหลังจากที่ว่าศาลลงไปแล้วเนี่ยอาจจะลงเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบนะครับ ศาลอาจจะพากโทษเอาไว้ก่อน พากโทษเอาไว้ก็คืออ่ะไม่ต้องตัดอิสรภาพแหละแต่ว่าเหมือนประมาณว่า ให้พากโทษไว้ก่อนว่าอย่าให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอีกนะภายใน5ปี อันนี้เป็นกฎหมายมาตรา79การพากโทษนะครับตามมาตรา79เพราะฉะนั้นก็คือว่า เมียหลวงนะครับเมียหลวงเนี่ยโอกาสนะครับ ที่จะ ถูกพักโทษมีสูง นะครับคือไม่ต้องถูกตัดอิสรภาพไม่ต้องถูกตัดอิสรภาพนะครับ ศาลก็จะพักโทษไว้แต่ความผิดมีแน่นอนแต่ความผิดมีแน่นอนนะครับก็คือความผิดอย่างที่ผมบอกมาแล้วว่า กฎหมาย ตัดอิสรภาพไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะมันมีการลดโทษมาเพราะถูกแตะต้องทางด้านจิตใจแล้วก็เป็นผู้หญิงถือพาด้วยการกระทำความผิดนะครับ กฎหมายของอาญาประเทศลาวก็ดีตรงนี้นะครับดีตรงนี้แหละครับก็คือเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงที่ ตั้งท้อง นะครับ เนี่ยเห็นไหม ทำไมอ่ะอย่างที่ผมบอกไปฮะเพราะผู้หญิงปกติกับผู้หญิงตั้งท้องเนี่ยความรู้สึกทางด้านจิตใจจะแตกต่างกันนะครับกฎหมายของประเทศลาวก็เลย แยกส่วนออกมานะครับ ให้กรณีพิเศษว่าถ้าเป็นผู้หญิงตั้งท้องเนี่ยมีโอกาสได้ลดโทษเห็นไหมฮะ นี่แหละครับผม ทีนี้ตามข่าวผมก็ไม่ทราบว่า เมียน้อยกับผู้ชายนั้นเนี่ย มีการตั้งข้อหาหรือยัง นะครับ แต่ทีนี้คือถ้าจะมีการตั้งข้อหาได้เนี่ยตำรวจจะไปจับมาไม่ได้นะครับ ตำรวจจะไปจับเมียน้อยมานะครับ แล้วก็มาลงโทษนะไม่ได้เพราะว่าต้องเมียหลวงก็ต้อง ร้องทุกข์กล่าวโทษก่อนนะเมียหลวงจะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่ห้องการปกสนะครับว่าเมียน้อยคนนี้เมียน้อยลักลอบเป็นชู้กับ ผัวตนเอง อย่างนี้ฮะแล้วก็ผัวตนเองก็มีชู้กันอะไรกันก็ ร้องทุกข์กล่าวโทษไปนะครับปกสถึงจะเอามาดำเนินคดีได้นะครับอันนี้คือโดยหลักการเป็นอย่างนั้นนะครับโดยหลักการเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรฮะ เพราะว่าตามกฎหมายเขาก็บอกไว้ว่า สาเหตุ ให้พ้นจากความรับผิดชอบทางอาญาตามมาตรา 33 นะ สาเหตุที่พาให้พ้นจากความรับผิดชอบทางอาญา การกระทำผิดซึ่งจำเป็นต้องมีคำร้องฟ้องของผู้ถูกเสียหายนี่ไงใช่ไหมครับ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการร้องฟ้อง ของเมียหลวงเสียก่อนนะครับ ตำรวจถึงจะเอาสองคนนั้นมาดำเนินคดีต่อ ได้นะครับผม ก็อันนี้คือการวิเคราะห์ กฎหมายของประเทศลาวนะครับตามความผิดเมียหลวงเมียน้อยที่เมียหลวงจุดไฟเผาเมียน้อยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตามหลักวิเคราะห์ของผมนะครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยก็คืออยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับอยู่ที่ดุลพินิจของศาลนักกฎหมายแต่ละท่านจะมีความเห็นแตกต่างกันได้นะครับทีนี้ก็คือว่า ทุกวันนี้นะครับ ประเทศมหาอำนาจประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับสื่อสังคมเนี่ยครับสื่อออนไลน์ต่างๆหรือสื่อต่างๆเนี่ยครับจะต้องเข้มแข็ง นะครับจะต้องเข้มแข็งอย่างที่ผม คอมเมนต์ไม่ใช่ฮะอย่างที่ผม แคปชั่นไป ใน Facebook ผมก็จะเขียนไว้ว่า บางแคปชั่นนะครับ บางแคปชั่นผมก็จะเขียนไว้ การตรวจสอบเนี่ยนะในเมื่อว่า องค์กรอิสระของประเทศไทยเนี่ยการตรวจสอบไม่ได้ผลเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชน ตรวจสอบการกระทำความผิดหรือการกระทำของภาครัฐได้ผ่านสื่อ เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าสื่อเนี่ยไม่ตีข่าวออกมาแล้วเนี่ยนะครับประชาชนไม่รู้ประชาชนไม่รู้ มันจะเป็นการปิดหูปิดตาประชาชนแต่ถ้าพูดถึงว่าสื่อเข้มแข็งนะครับอันนี้ฝากถึงรัฐบาลประเทศไทยนะครับฝากถึงรัฐบาลประเทศไทยถ้าสื่อเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะครับ ประชาชนสามารถตรวจสอบได้นะครับสามารถตรวจสอบได้ไม่ใช่ว่าจะไปออกกฎหมายปิดปากสื่อไม่ใช่นะครับอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ ประเทศที่เจริญแล้วนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าไปเพื่อที่จะพัฒนาประเทศเพื่อที่จะ ปกป้องประชาชนให้อยู่ดีกินดีเนี่ยนะครับคุณจะต้องให้สื่อเข้มแข็งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปตัดทอนสื่อให้มันอ้อยเปี้ยเสียขาไม่ใช่นะครับ เพราะประชาชนจะต้องตรวจสอบพวกคุณพวกคุณมีอะไรฮะรัฐมนตรีต่างๆหลังจาก พ้นจากตำแหน่งไปแล้ว มีเงินเท่านั้นเท่านี้เพิ่มขึ้นมา อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ อันนี้คือพูดถึงตามสื่อนี่ครับ คุณมีเงินเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นเงินที่มาจากการประกอบธุรกิจของคุณเอง นะครับแล้วก็การประกอบอะไรผมก็ไม่รู้นะครับนี่มันเป็นอย่างนั้นถ้าสื่อด้อยค่า นะครับถ้าสื่อด้อยไปแล้วเนี่ยประชาชนหมดสิทธิ์ที่จะตรวจสอบเลยเหมือนกันฮะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือเป็นประเทศไหนๆก็ตามนะครับสื่อต้องเข้มแข็งนะครับแล้วก็จะต้องมีนักกฎหมาย และต้องมีนักวิชาการ ออกมาพูดนะครับเมื่อได้เห็นข่าวจากสื่อแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือนักกฎหมายเองเนี่ยถ้าเห็นสื่อแล้วเนี่ยเห็นข่าวจากสื่อแล้วเนี่ยต้องกรองก่อนนะครับว่ามันจริงไหมใช่ไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดไปพร่ำเพรื่อโดยมีปัญหาได้นะครับผม อย่างไรแล้วผมขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอันนี้คือจบการวิเคราะห์นะครับมีคดีเมียหลวง จุดไฟเผาเมียน้อย เหตุเกิดที่ประเทศลาวผมขออนุญาตเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ